รีวิวโปรเจคเตอร์ที่มีแบตในตัวพกไปแค่ตัวเนี้ยก็คือฉายขึ้นผนังแบบไซส์ใหญ่ ๆ ได้เลย แล้วภาพที่ได้คือสวยสดอลังการงามตา เดี๋ยวจะหาว่าอวดไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้ยืมเพื่อนมาแล้วคือชอบมากจริง เพื่อนฝากบอกว่ากระเป๋าอันนี้ซื้อเพิ่มเองนะ ที่จะสื่อก็คือมันพกพาง่าย ยิ่งมีแบตในตัวแบบนี้คือพกไปแคมป์ก็ได้ แล้วน้องเป็น Google TV แกคือไม่ต้องต่ออะไรอีกแล้วทั้งนั้น และถ้าขี้เกียจพิมพ์ค้นหาก็คือสั่งการด้วยเสียงฉลาดมาก
Inside Out 2ป้ามันจับได้ทุกคำเลยอะ
และนี่เล่นต่อต่อฉบับจอ 120 นิ้ว ดูดิแกว่ามันใหญ่กว่าคนจริงกี่เท่าอ่ะ แต่เออ เธอไปตามช่องนี้ก็ได้นะเขารีวิวดีดีๆและความที่ดีไซน์เลิศมากสามารถปรับมุมได้ 360 องศา นี่คือวาง mat แล้วฉายขึ้นผนังได้เลย I love มากเป็นการนอนดูหนังที่แท้ true หรือจะไปต่อขาตั้งก็ได้มีรูมาให้ ทีนี้มาดูรีโมทมันก็ค่อนข้างครบใช่ไหม แต่ว่าถ้าเธอขี้เกียจพกตัวเนี้ยที่เครื่องก็มีปุ่มลัดให้จิ้มสั่งที่สำคัญตั้งเวลาปิดได้ด้วยเผื่อใครจะนอนดูแล้วเผลอหลับไปก็ไม่ต้องกลัว ส่วนลำโพงที่ติดกับเครื่องมาก็คือเลิศแบบไม่ต้องต่อเพิ่มแล้ว คือคนชอบดูหนังอย่างฉันรู้สึกว่ามัน fulfill มาก ภาพชัดเสียงชัดสีสวย และแค่ต่อเน็ตแล้วจบเลย มีหนังให้ดูเป็นล้านอวยขนาดนี้ถ้าอยากตามไปตามรอยเลยแปะพิกัดให้แล้ว นี่ก็จะไปตามเหมือนกันอันนี้ไปคืนเพื่อนก่อน